สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกถ้าฟังในน้ำเสียงของแอดแล้วถูกจริตก็กดติดตามไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและการสนับสนุนของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ แอดมาแล้วค่ะเพื่อนๆหายไปหนึ่งวันคิดถึงกันไหมเอ่ยใครไม่คิดถึงแต่แอดคิดถึงมาก มาค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แอดจะเอาข่าวคราวความปังของน้องๆเบมอนมาฝากค่ะเริ่มจากที่เมื่อวานนี้น้องๆได้ไปออกรายการวิทยุ เอส บี เอส Power เอฟ เอ็ม ในรายการ Count to Radio Show ซึ่งพิธีกรได้สัมภาษณ์ว่าระยะเวลาในการฝึกคงจะไล่เลี่ยกันใช่ไหมครับไม่ทราบว่าสมาชิกคนไหนฝึกมานานที่สุดครับ ASA ตอบว่า RORA RUKA อนนี่แล้วก็ฉันค่ะหกปี RORA ก็เสริมว่ารามีอนนี่ด้วยค่ะหกปี ASA ก็บอกว่าหลังจากนั้นก็จะเป็น AHYEON นี่ห้าปีค่ะพิธีกรเลยพูดแบบแปลกใจว่าหายากนะครับในปัจจุบันนี้ที่เด็กจะฝึกนานขนาดนี้ในช่วงอายุเพียงเท่านี้นี่หมายความว่าพวกน้องๆจะต้องเตรียมตัวกันมาอย่างหนักจริงๆแล้วสมาชิกที่ระยะเวลาฝึกสั้นที่สุดล่ะครับชิกิต้าก็บอกว่าหนูค่ะเกือบสามปีแล้วภริตาก็เสริมว่าหนูก็เหมือนกันค่ะประมาณสามปีกว่าค่ะและนอกจากที่น้องๆจะไปให้สัมภาษณ์กันแล้วยังได้ perform การแสดงร้องสดอีกด้วยนะคะเป็น SHEESH ที่ดีเกินคาดเสียงเป๊ะปังกินขาดบาดใจไม่มีทำให้ผิดหวังเลยไม่แปลกใจเลยที่พิธีกรออกปากชมน้องๆว่า ผมอยากจะชื่นชมทักษะการแสดงสดของ Baby Monster จริงๆผมเห็นการซ้อมก่อนหน้านี้แล้วและมันไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับการที่ผมบอกว่าร้องสดได้เก่งอะไรแบบนี้เพราะมันสุดยอดมากครับในฐานะนักร้องอ๋อ ดูสิครับเพื่อนๆไม่ใช่แค่เบมอน stan แล้วนะคะที่อวยแต่ถ้าใครได้เห็นการแสดงโชว์ของเบมอนแล้วทุกคนจะต้องเอ่ยปากชมกันทั้งนั้นโอ้ยแม่เจ็บคนนี้ภูมิใจมากๆเลยค่ะ และเมื่อวานนี้เบมอนก็ยังได้ไปขึ้น stage ที่อินกิกาโยด้วยนะคะซึ่งเป็น stage สุดท้ายของการโปรโมทเพลง SHEESH ในรายการเพลงแล้วซึ่งเป็น SHEESH ที่ complete มากสุดๆจริงๆเพราะการเอาวงดนตรี live band มาตั้งให้เห็นเด่นกันด้านหลังตรงกลางเวทีกันไปเลยนั้นมันสะใจมากทำถึงสุดๆมันทุกหยดจนต้องโยกหัวตามโอ้ยใครไม่ลุกแต่ฉันขนลุกค่ะพี่มือเบสพี่มือกลองพี่มือคีย์บอร์ดและมือกีตาร์ด้านหลังคือโยกหัวกันสนั่นและ part อินกิกาโย Are You Ready ของ AHYEON ก็มาสานต่อให้การปิดตำนานสุดท้ายของ Stage SHEESH ได้อย่างเลิศที่สุด เบมอนทุกคนใส่โคตรสุด ไฟลุกเดือดจัดฮอตมาก ทิ้ง SHEESH Band Version กับการถือไมค์ใส่เสียงร้องสดไว้เป็นตำนาน ให้คนเกาหลีอวยยศไปอีกนานแสนนานล้านปี แต่ยังไม่ถึงแสนล้านปีเลยค่ะคุณนะ เพราะการร้องเพลงสดของคุณหนูเบมอนก็สร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ ล่าสุดแฟนคลับวงอื่นที่ไม่ใช่แฟนคลับเบมอน พวกเขาได้ไปเชียร์วงตัวเองที่อัดอินกิก่อนหน้าวงเบมอน แล้วพวกเขาก็บอกว่าเบมอนร้องสดดีมาก เฮ้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่ไปอัด M Countdown staff M Countdown ก็เคยออกอาการทึ่งกันแบบยกใหญ่มาแล้ว และเมาว่าเบมอนร้องเสียงสดดีเวอร์พอมาอินกิ พอสอวงอื่นก็เมาว่าดีไปอีกโหยตัวลูกกัน โดนคนเมาเรื่องการร้องสดว่าเสียงดีทะลุไมค์กันไปเลยเวอร์มาก Queen of Topic ของ Rookie ในตอนนี้ที่แท้ true ไม่เพียงแค่นี้นะคะ เบมอนก็ยังไปสร้าง topic ให้กับทางฟากฝั่งจีนเพิ่มด้วยค่ะ เพราะแม่จีนเขาหวีดหนักมากกับการ perform ของเบมอนที่อินกีว่า outstanding ดีเลิศประเสริฐศรีที่โดดเด่นทั้ง skill การแสดง performance skills and vocals และการร้องเพลงเปล่งเสียงแบบสดๆ อีกด้วย แม่จีนหวีดแรงมากจนขนาดขึ้น hot search บนหวยปออีกครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ และแล้วเบมอนก็ปิดจบการโปรโมทเพลง SHEESH ด้วยการพาน้อง SHEESH เข้าชาร์ต top สิบ ในเกาได้หมดทุกชาร์ตเลยค่ะ อ้าวแอดกรี๊ดมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ เพราะจากวันที่ปล่อยเพลงณเวลาเที่ยงคืนของเกาหลีที่ตอนนั้นชาร์ตอยู่ในอันดับที่ สองร้อย กว่า ไม่แตะเข้า top ร้อยสักชาร์ตทำให้ติ่งเกาหลีบางคนขำคิกคักรุมสาปรามาสารพัดจนวันนี้ได้เห็นกันชัดๆแล้วนะว่า วันนี้เป็นวันที่เกาหลียอมรับในความสามารถของเบมอน และทำให้เพลง SHEESH เข้าไปอยู่ในใจพอสอได้แล้ว <laughs> เด็กๆเบมอนผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆ เจ้าเด็กน้อยทั้งเจ็ดก้อนของฉัน เก่งที่สุดเลยลูกแม่ และแอดจะมาส่งท้ายข่าวด้วยการอัปเดตตารางงานเพิ่มเติมของ Baby Monster ที่ญี่ปุ่นนะคะ โดยน้องๆจะมีกำหนดการไปออกรายการ Venue หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทางช่อง เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่น ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเพิ่มมาค่ะ
Okay.
สรุปว่าตารางงานของเบมอนที่ญี่ปุ่นก็คือ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมมีโตเกียวแฟนมิทติ้ง วันที่ สิบแปด พฤษภาคมมีสัมภาษณ์กับทาง เอ็น เอช เค และ สิบแปด สิงหาคมขึ้นโชว์ที่คอนเสิร์ตใหญ่ Summer Sonic ค่ะ รอดูเบมอนทำญี่ปุ่นแตกกันได้เลยค่ะพวกเรา เย้เย้เย้ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันมาได้เลย นี่แอดจะบอกว่าเม้นกันมาเยอะๆเลยนะเผื่อแม่มิงหรือแม่ของน้องแพรหรือญาติญาติเพื่อนๆของน้องจะส่งคลิปของพวกเราไปให้ชิกกี้กับพาริดู น้องๆจะได้รับรู้ว่าพวกเรารักน้องๆมากขนาดไหน ฉะนั้นเมนมาบอกรักเบมอนกันได้เลยทั้งเจ็ดคนเลยนะ แอดว่าเดี๋ยวเจ้าชิกกี้กับพาริก็แปลไปเพื่อในวงฟังแน่ๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆเม้นถึง RUKA ASA AHYEON RORA รามี ยังไงเม้นกันมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วแอดก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เม้นมาให้กำลังใจแอดและทีมงานด้วยนะ บอกว่าให้รักษาสุขภาพกันด้วย เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ พวกเราจะต้องแข็งแรงกันเข้าไว้ เพื่อจะได้ร่วมแรงร่วมใจ stream เพลงให้เบมอนกันค่ะ แอดรักเบมอนและเพื่อนๆในช่องมากๆจริงๆเลยนะคะ กด sub ไว้นะแล้วพวกเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ take care นะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.